สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถครอบครัวนะคะ สิบเอ็ด ที่นั่งค่ะมาแนะนำกันอีกแล้วเนาะกับคันนี้นะคะลูกค้า HYUNDAI H1 สองจุดห้า ELITE DAIMON นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะมาในราคาโปรโมชั่นนะคะ เพียง หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหยกจะพาไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะสำหรับตัวรถนะคะลูกค้าอันนี้ก็จะเป็นตัวโฉมหน้า ปัจจุบันนะคะก็จะเป็นตัว ไดมอนด์นะคะแบบนี้นะคะหรือที่ตัวกระจังหน้าเขาจะเป็นแนวนอนมีตัดนะคะเป็นโครเมียมซีซีซีเล็กๆแบบนี้นะคะอ่าแล้วก็คันนี้ได้เป็นตัวรถบ้าน สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ ตัวรถสีดำนะคะ แบบนี้สภาพเดิมๆจากเจ้าของเก่าเลยนะคะ ตัวยางเป็นยางกู๊ดเยียร์ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ แล้วก็ตัวแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ทางด้านของตัวกระจกมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะคะ แล้วก็ สำหรับตัว ฮุนไดเนาะ Elite นะคะ ตัวดีลักภายในเขาก็จะเป็นสี เบจแบบนี้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนนะคะ กระจกเป็นออโต้นะคะ central lock มีมาให้เนาะพวงมาลัย multifunction นะคะ มีเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แล้วก็รับสายวางสายใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กนะคะ ในส่วนของเรือนไมล์คันนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอเป็น Android นะคะ touch screen ได้มีตัว Navigator นะคะ ได้ค้นหาได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์เป็นออโต้นะคะ ตัวแอร์เป็นออโต้เช่นกันนะคะ ภายในนะคะเป็นรถ สิบเอ็ด ที่นั่งแบบนี้นะคะ ตัวนี้เบาะอ่าเบาะหนังนะคะทั้งหมดเลยนะคะ สีเบจ สิบเอ็ด ที่นั่งแบบนี้นะคะ ภายในกว้างขวางนะคะ ลูกค้าเวลาไปเที่ยวเนาะมีคันนี้คันเดียวคือไปได้ครบหมดทั้งครอบครัวแน่นอนนะคะสำหรับ ตัวฮุนไดนะคะ ลูกค้า แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังนะคะก็มีเซ็นเซอร์ให้สี่ตัวนะคะ กล้องมองหลังมีให้นะคะสำหรับตัว Elite เขาจะเป็นตัว ไม่ได้สามร้อยหกสิบองศานะคะ ตัวกล้องเขาจะเป็นกล้องมองหลังให้นะคะ แล้วก็อ่านี่นะคะ ภายในเขาเนาะเกลี้ยงๆไม่มีรอยขีดข่วนแอร์ราวก็มีให้รอบคันนะคะ แล้วก็ตัวฝาท้ายสำหรับฮุนไดเขาจะเป็น manual นะคะ ยังไม่ไฟฟ้านะคะ ตัวนี้อ่า นี่นะคะสำหรับตัวรถนะคะ ลูกค้าฮุนไดนะคะ ใครสนใจอยู่นะคะ นัดดูรถหน้างานได้นะคะ ประตูก็เปิดปิดแมนนวลซ้ายขวานะคะ ตัวนี้โรงงานเลยนะคะสำหรับตัว Elite เนาะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสำหรับตัวฮุนไดนะคะ หรือว่าดูเป็นรุ่นอื่น ยี่ห้ออื่นก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ มีหลายรุ่นนะคะให้เลือกกันเลยนะคะ โทรสายโดยตรงนะคะ โทร ศูนย์หกห้า ค่ะ ห้าสี่เก้า ห้าสองเก้าหก ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ